ไม่คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดาเชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า
เมื่อกี้ครับก็จะเป็นซีนซิงค์นะตอนฉากใกล้จบนะฮะก็เหมือนเราจะเดินมาเพื่อง้อแล้วก็จะมีตัวหมาฮะเข้ามาขัดขวางเราตลอดเวลาล้มไปหลายครั้งมากครับเป็นซีนที่ ล้มลุกคลุกคลานมากครับแต่ว่าดูตาครับดูตา ยังไหวยังไหว
แล้วซีนต่อไปล่ะคะเป็นซีนอะไร
ซีนต่อไปเป็นซีนสุดท้ายของวันนี้นะฮะ เดี๋ยวคอยดูกันครับว่าจะเป็นอะไรเพราะผมก็ไม่รู้ครับ
ก็รักเธออยากจะขอโทษที วันนี้ฉันเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจ อย่าคิดอะไรมากเกินไปได้ไหมเธออย่าคิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวัน
เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการถ่ายทำ เอ็ม วี รสชาติความรักของผมในวันนี้นะตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้เนี่ยโอ้โหผ่านบรรยากาศนะฮะใครไม่รู้นี่นึกว่าไปรบในสงครามโลกเลยนะครับผมนี่ล้มลุกคลุกคลานมากครับได้ ทำหลายอย่างที่ ในชีวิตนี้ก็เป็นรสชาติชีวิตเหมือนกันครับครั้งแรกในการถ่าย เอ็ม วี นี่ ต้องถ่ายหลายเทคนะฮะแล้วก็ หลายซีนนี้ต้องเป็นซีนที่ค่อนข้างที่จะเสี่ยงต่อการเจ็บตัวมากนะฮะไม่ใช้ stand-in ด้วยนี่นะฮะอยากให้ทุกคนได้ดูกันวันนี้ทีมงานของเราเต็มที่มากรวมทั้งผมด้วยก็เต็มที่มากๆผมก็อยากให้ติดตามนะครับรสชาติความรักนะฮะ เอ็ม วี ตัวนี้สุดยอด